วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายฤทธิรุตเขตรำพันธ์หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร รักษาการแทนหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลพบุรีได้ลงพื้นที่พบเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เพื่อรวบรวมความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ลำไยพุทธศักราช และร่างพระราชบัญญัติลำไยพุทธศักราช โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลพบุรีเสนอความคิดเห็นที่ได้รวบรวมจากผู้มีส่วนได้เสียต่อสำนักงานเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎรให้เป็นไปตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และประกาศสภาผู้แทนราษฎรเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการการรับฟังความคิดเห็นและการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้ครอบคลุมถึงผลประโยชน์สูงสุดของเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในอนาคต